พรรคกล้าธรรมมีความพร้อมแค่ไหนในการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้นะฮะเดี๋ยวต้องไปฟังว่าตอนนี้พร้อมแค่ไหน แล้วมันมีกระแสข่าวด้วยคุณน้องว่าคุณไชยา พรหมา
ค่ะ
จากพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะมาซบกล้าธรรมนะ
อืม
ไปฟังกันหน่อยนะผู้ชมครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมก็พูดถึงกรณีที่คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าอาจจะมีการยุบสภาก่อนไทม์ไลน์ที่เคยพูดคุยกันไว้นะครับตรงนี้เนี่ยร้อยเอกธรรมนัสก็บอกขอยืนยันว่าพรรคกล้าธรรมมีความพร้อมในการเลือกตั้งมานานแล้วจะสังเกตเห็นนะครับว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยมีผู้แทนในทุกจังหวัดมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากกว่าพรรคไหนๆและตอนนี้สมาชิกพรรคกล้าธรรมก็มีความพร้อมมากกว่าพรรคการเมืองอื่นเรามีความพร้อมทุกเมื่อนะครับพอถามว่าจะมีสสภาคอีสานจากพรรคการเมืองอื่นเข้ามาร่วมงานกับ ทางกล้าธรรมเพิ่มเติมหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสก็บอกนะครับว่าก็มีแต่ไม่อยากเปิดเผยส่วนกระแสข่าวที่คุณไชยา พรหมารองประธานสภาและสสจังหวัดหนองบัวลำพูพรรคเพื่อไทยนะครับจะมาร่วมงานกับพรรคกล้าธรรมร้อยเอกธรรมนัสก็บอกนะครับว่าคุณไชยากับตนเองมีความสนิทสนมกันตั้งแต่อยู่กระทรวงเกษตรแล้วนะครับมีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะนายกอบจ.หนองบัวลำพูก็เป็นเครือข่ายของพรรคกล้าธรรมก็ต้องทำงานร่วมกันด้วยนะครับคราวนี้พอถามว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยได้ตั้งเป้าหมายสสสำหรับการเลือกตั้งไว้ที่เท่าไหร่จะถึงร้อยเสียงไหมร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าอย่าไปตั้งเป้าแบบนั้นเอาเป็นว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดเอาฟังเสียงเลยนะครับ
มีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากกว่าพรรคใดๆและสมาชิกพรรคกล้าธรรมตอนนี้เรามีมากกว่าพรรคใดๆเรามีความพร้อมทุกเมื่อนะครับ
แปดแปดสิบเสียงเลย
ก็มีครับแต่ยังไม่อยากเปิดเผยตอนนี้
คุณไชยา พรหมามีกระแสข่าวมาป่ะครับ
พี่ไชยากับผมนี่เราสนิทสนมกันนะครับ ตั้งแต่อยู่เกษตรด้วยกันฉะนั้นมีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกองค์การมหาชนจังหวัด หนองบัวลำพูก็เป็นเครือข่ายของพรรคกล้าธรรมก็ต้องทำงานร่วมกัน
วันวันนี้ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ครับขออัปเดต
เมื่อเราจะไปตั้งเป้าอย่างนั้นนะ
ถึงร้อยเสียงป่ะครับ
เราก็เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ
โอ้พร้อมกว่าพรรคใดๆพร้อมมากเลยนะคะ
อื ม ครับ
ทีนี้มีข้อมูลจากคุณธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพูดถึงประเด็นที่นายกระบุว่าอาจจะมีการยุบสภาก่อนไทม์ไลน์เดิมคุณธนกรบอกว่าเรื่องนี้ไม่อยากก้าวล่วงเนื่องจากเป็นอำนาจของนายกแต่คิดว่ารัฐบาลยังไปต่อได้ส่วนหากเกิดการยุบสภาวางแนวทางของกลุ่มการเมืองตัวเองอย่างไร คุณธนกรบอกว่าทางกลุ่มเนี่ยพร้อมอยู่แล้วโดยคุณสุชาติชมกลิ่นรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรมีการพูดคุยกันคาดว่าสัปดาห์หน้าทั้งตัวของคุณธนกรและคุณสุชาติจะเข้าไปที่พรรคภูมิใจไทย ส่วนเรื่องของพรรคเพื่อไทยเนี่ยกลัวไหมว่าเขาจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
คุณธนกรบอกว่าก็คิดว่าเป็นอำนาจของพรรคแต่วันนี้รัฐบาลเพิ่งทำงานได้แค่ ยี่สิบ วัน จึงขอโอกาสให้นายกได้ทำงานก่อน เมื่อถามว่ามุมนี้เสียดายหรือไม่ว่าเวลาทำงานเนี่ยสี่เดือนมันน้อยเกินไป เจ้าตัวก็ตอบนะคะบอกว่าไม่เสียดายแม้วันเดียวก็ทำงานเต็มที่เชื่อว่าวันนี้พรรคร่วมรัฐบาลมีความพร้อมในการเลือกตั้งและฝ่ายค้านบางพรรคเองก็พร้อมด้วยบางพรรคเนี่ยอาจจะไม่พร้อมก็จริงแต่เชื่อว่าวันนี้พรรคภูมิใจไทยมีความพร้อมในการเลือกตั้งมากและมีความเป็นไปได้ที่จะได้สสมากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเสียงแล้วก็บอกว่าอยากให้ย้อนไปดูสมัยตัวเองเนี่ยที่อยู่พรรคพลังประชารัฐครั้งแรกบรรยากาศมันคล้ายกันเลยเชื่อว่านายกตอนนี้คือคุณอนุทินเนี่ยเก่งขึ้นเยอะมากและยอมรับกับนโยบายดีๆของทุกรัฐบาลท่านก็ทำต่อเลยถือว่าเป็นสปิริตที่ประชาชนก็ชอบในส่วนนี้ด้วยค่ะ
อืม
พรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยเท่าที่เราได้พูดคุยสัมผัสกับกับกระบวนการของพรรคเนี่ย มีความพร้อมในการเลือกตั้งมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นอำนาจของท่านนายกแต่ผมเชื่อว่าต้องให้เวลาท่านนายกทำงานดีกว่า
ท่านรัฐมนตรีอยู่การเมืองมานานคิดว่าภูมิใจไทยถึงร้อยยี่สิบนะ
ผมว่าเป็นไปได้นะฮะ ผมว่าเป็นไปได้เราลองไปดูสมัยที่ผมอยู่ พลังประชารัฐครั้งแรกนะครับก็หลายคนก็ไม่คิดว่าเรา จะได้เยอะขนาดนั้นแล้วก็สุดท้ายมันก็ มันก็ไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ย บรรยากาศวันนี้มันคล้ายๆกับตอนที่ผมไปอยู่พลังประชารัฐครั้งแรกและผมเชื่อมั่นวันนี้เนี่ย เราลองดูนะครับว่าผมว่าท่านนายกเก่งขึ้นเยอะมากนะฮะ ผมเชื่อว่าท่านท่านเก่งขึ้นเยอะมากแล้วก็ หลายๆอย่างที่สิ่งที่เรายอมรับอย่างก็คือว่านโยบายดีๆของ ของทุกรัฐบาล ท่านก็ทำต่ออันนี้คือเป็นสปิริตที่ผมคิดว่าประชาชนก็ชอบท่านในในส่วนนี้นะครับ
โอ้กล้าธรรมพร้อมภูมิใจไทยก็พร้อมมากแล้วก็บอกว่าตั้งเป้าไว้หนึ่งร้อยยี่สิบที่นั่งด้วย
อืม ครับ อืม ส่วนที่บอกว่าบรรยากาศเนี่ยคล้ายกับพรรคพลังประชารัฐนะครับ เป็นจุดรวมของพรรคที่มีฝ่ายอนุรักษ์นิยมหรือไม่ คุณธนกรก็บอกว่าก็เป็นทำนองนั้น เชื่อว่าในวันนี้บทบาทของนายกรัฐมนตรีเนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็คิดว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคที่น่าสนใจที่สุดตอนนี้ สมัยก่อนเนี่ยเราจะไม่เห็นบัญชีรายชื่อ แต่หากดูวันนี้ทีมเศรษฐกิจ หากดูชื่อของคุณเอกนิตินิติธรรมประภาส รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งตนเนี่ยสมมุตินะครับและคิดเอาเองว่าหากไม่อยู่ในทีมเศรษฐกิจของพรรคและมีมือดีด้านเศรษฐกิจหลายคน เชื่อว่าสสแบบบัญชีรายชื่อน่าจะได้ตามเป้านะครับ แล้วก็บอกว่าเท่าที่ฟัง ท่านนายกเนี่ยเห็นบอกว่าแคนดิเดตอาจไม่ได้มีแค่คนเดียวซึ่งอาจมีมือดีด้านเศรษฐกิจมาอยู่ด้วยนะครับกลไกเหล่านี้เนี่ยคุณธนกรก็บอกว่าถ้าผสมผสานกับนายกคิดว่าจะเป็นจุดที่ลงตัวที่สุดทางการเมืองแล้วก็ยังชื่นชมนายกอนุทินนะครับทั้งในส่วนการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่เชื่อว่านายกเนี่ยยังสามารถแก้ไขได้ส่วนปัญหาปากท้องของประชาชนขณะนี้โครงการคนละครึ่งออกมาแล้วนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนจำนวนมากสิทธิ์เต็มแล้วนะคุณน้องใช่ไหมณตอนนี้ไม่ทันแล้วนะฮะใครจะลงทะเบียนเนี่ยนะครับคิดว่าโครงการนี้สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีและประชาชนก็ตอบรับเรื่องนี้เป็นอย่างดีด้วยจนถึงขนาดเชื่อนะครับว่ายังไม่มีบรรยากาศอะไรที่จะไปถึงจุดนั้นแล้วก็มั่นใจว่ายังไปต่อได้คุณธนกรก็บอกนะครับว่าตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าแม้จะมีปัญหาชายแดนแต่นายกก็สามารถแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์
อืม
ได้ดีนะครับส่วนตนเนี่ยเชื่อว่านายกสามารถแก้ไขได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ดูท่าทางแล้วนะทั้งคุณธนกรทั้งคุณสุชาติชัดเจนแล้วว่าซบภูมิใจไทยแน่ๆนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะจะไปที่พรรคภูมิใจไทย
อืม